เกษตรข้างบ้านมาแล้ว
สวัสดีครับ ผมเกษตรข้างบ้านเลี้ยงกุ้งแม่น้ำในบ่อผ้าใบ อี พี เนี้ยผมจะพามาดูการจับกุ้งขายนะ ว่าคือสามเดือนจับกุ้งขายก่อนรอบนึงนะครับ อันนี้ก็คือคือที่ผมขายกุ้งอยู่นะคือสี่เดือนนะผมจับขาย แต่ผมจะจับขายก่อนสามเดือนสามเดือนผมจะคัดขายก่อนรอบนึง แล้วที่เหลือก็จะเลี้ยงต่ออีกเดือนนึงแล้วขายทั้งหมดเลยนะครับ นะคือกุ้ง ผมจะจับสองบ่อ แต่ว่าต้องจับวันละบ่อ เพราะว่ามันต้องทำละเอียด เพราะว่ารอบนี้ผมจะปกติเนี่ยน้ำแค่นี้ผมก็ช้อนกุ้งอะไรละช้อนช้อนกุ้งแล้วก็คัดแยกกุ้งขายได้เลย แต่รอบเนี้ยต้องต้องเอาละเอียด เพราะว่าผมจะเอาลูกกุ้งมาขายด้วย ลูกกุ้งที่อยู่ในบ่อนะ ลูกกุ้งเนี่ยนะลูกกุ้งเนี่ยเนี่ยคัดไว้ละนะลูกกุ้งที่โตโตอยู่ในบ่อ นี่ยังไม่หมดนะ นี่ยังแค่ส่วนหนึ่ง ยังเหลือยังมีเยอะ ก็คือมันยังต้องต้องจับละเอียดหน่อย นี้พักพักกินข้าวก็เลยมาอัดคลิปให้ดู เพราะว่าต้องเก็บละเอียดหน่อย มันต้องเอาแยกลูกกุ้ง แล้วก็แยกกุ้งใหญ่ แล้วก็แยกกุ้งที่จะเลี้ยงต่อไปอีกเดือนนึงนะกุ้ง ก็ผมจะมาถ่ายให้ดูว่าเลี้ยงกุ้งสูตรผมเนี่ย มันเป็นยังไงนะ คือหนึ่งเลย ถ้าเลี้ยงกุ้งสูตรผมนะหนึ่งเลย คือจะได้ลูกกุ้งอ่ะ มาขายด้วย ลูกกุ้งในบ่อนะ จะเก็บไว้เลี้ยงต่อหรือจะเอาไปขายแล้วแต่เราได้ได้หมดเลยหนึ่งแล้วนะ ก็คือเราจะมีผลพลอยได้คือจะมีลูกกุ้งในบ่อสองน้ำถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงกุ้งสูตรผมอะน้ำก็คือผมจะใช้น้ำเก่ากลับมาเลี้ยงเนี่ยที่ผมดูดเนี่ย ผมใช้ปั๊มตัวนี้ดูดมาดูดนะปั๊มตัวนี้ดูดน้ำมาเก็บไว้บ่อนี้ มาพักไว้บ่อนี้นะดูดน้ำมาพักเก็บไว้บ่อนี้ ดูดน้ำมาเก็บก่อน แล้วพอเสร็จธุรกรรมทุกอย่างปุ๊บแล้วดูดน้ำกลับมาคืน กลับมาคืนแล้วก็เลี้ยงต่อเอาน้ำเก่ามาเลี้ยงต่อ ไม่เปลี่ยนน้ำคือถ้ามันขาดนิดหน่อยก็เติมน้ำใหม่ไปมันมันก็ต้องมีขาดบ้างนิดๆหน่อยนิดๆหน่อยแหละมันไม่ขาดมาเยอะหรอกเราก็เติมน้ำใหม่เข้าไปเลี้ยงต่อเลยเลี้ยงต่อได้เลยไม่ต้องมารอน้ำพักน้ำไม่มีคือไม่เปลี่ยนน้ำเลี้ยงต่อได้เลยถ้าบ่อพักไม่พอเราก็อย่างผมผมเอาไปฝากไว้บ่ออื่นก่อนเนี่ยอย่างบ่อนั้นมันเต็มแล้วก็เอามาฝากบ่อนี้ได้อีกเนี่ยเราก็ฝากหลายๆบ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเสร็จปุ๊บแล้วก็ดูดกลับมาคืนดูดกลับมาคืนที่เดิมได้หมดเนี่ยต้องใช้ปั๊มตัวเนี้ยช่วยนะ นะ ได้ลูกกุ้งมาขายด้วย ประหยัดน้ำด้วยนะครับ สูตรที่ผมเลี้ยงอยู่นะเนี่ย แล้วลดต้นทุนอาหารได้ คือ ในหนึ่งมื้อเนี่ย คือในหนึ่งวันเนี่ย หนึ่งวันเนี่ยผมให้อาหารไม่แค่แค่มื้อเดียวนะ นอกนั้นจะเป็นไส้เดือนเลย จะเป็นไส้เดือนล้วนๆเลย เนี่ยสูตรผมที่ผมเลี้ยงอ่ะ เนี่ย ไส้เดือนผมเนี่ย ไส้เดือน เนี่ยมีเยอะ ต้องทำไว้เยอะๆไส้เดือนนะ เยอะเลย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวฟักให้ดู ฟักให้ดู เนี่ยเห็นไหมไส้เดือน เต็มเลยนะ นี่เพิ่งจับไปได้สามวันนะแตกเยอะอีกแล้วนะแตกใหม่ก็ ผมให้อาหารมันก็คืออาหารมันจะเป็น ไอ้นี่อาหารจะเป็นผลไม้แล้วก็เนี่ยผลไม้แล้วก็ กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยนะกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าแล้วก็แอปเปิลอะไรเงี้ยผมก็ให้คือถ้าให้อาหารเขาดีเขาก็จะแตกแตกดี มีมีให้เรา ได้เอามาใช้ตลอดนะนะ คือยังมีบางคนติอยู่ตรงที่ว่า ติดติตรงที่ไส้เดือน ไส้เดือนมันเขาเขาว่าไส้เดือนมัน มันแบบยังไงอะเขาว่า <laughs> กลัวเขาไม่กล้ากินอย่างเงี้ย เราเอามากุ้งมาเลี้ยงไส้เดือนนะนะ คือเราเอาไส้เดือนมาเลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาจะมองว่ามันสกปรกมั่งอะไรมั่ง คือ ผมไม่แคร์นะตรงนั้นนะผมไม่สนใจเลย ผมไม่มองเลย แล้วผมก็ถามลูกค้าว่าโอเคไหมว่าเนี่ยผมเอาไส้เดือนที่เพาะเองเนี่ย มามาให้กุ้งกิน เขาไม่ซีเรียสเลย ก็ออเดอร์ผมก็ยังแน่นเหมือนเดิมออเดอร์ผมก็ไม่พอขายเหมือนเดิม เขาไม่ซีเรียสเขาพูดอยู่คำเดียวกุ้งมึงอร่อยอ่ะก็คือจบเลย ผมก็ไม่เพราะกุ้งอ่ะ มันกินไส้ไส้เดือนอ่ะ ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยนะและไส้เดือนผมเพาะเองผมให้กินผลไม้ ผม ไส้เดือนไม่ได้สกปรกอย่างที่คุณคิดนะบางบางคนนะคิดว่าไส้เดือนสกปรกมันไม่จริงนะไม่จริงเลย คือมันมาซีเรียสตรงที่ว่ากุ้ง กินไส้เดือนเหรอแล้วที่ปลาดุกกินขี้ไก่อะที่กินกินกันอยู่ที่ฟาร์มใหญ่ๆเขาทำกันนะ ฟาร์มไก่ข้างบนแล้วกุ้งกินขี้ไก่อยู่ข้างล่างอันนั้นไม่เห็นซีเรียสเลยกินได้แต่กุ้งกินไส้เดือนบางคนซีเรียสอันนี้ผมมองว่า มัน มันเป็นเรื่องแบบไร้สาระนะนี่ผมมองตรงๆเลยเพราะว่า แล้วตัวกุ้งอ่ะ กินไส้เดือนไปไม่เห็นมันเป็นไรเลยมันก็สุขภาพแข็งแรงดีของมันมัน มัน <laughs> ไอ้ข้ามตรงนี้ไปดีกว่าเพราะว่า พอมีบางบางคนน่ะเขาทักมาถามผมด้วยก็คือกุ้งให้กิน ให้กินไส้เดือนมันสกปรกนะอะไรนะผมไม่สนใจเลยเพราะว่ามันไม่ไส้เดือนผมเพาะเองนะผมไม่ได้ไปเอาคุ้ยจากถังขยะมาให้กุ้งกินผมเพาะเสร็จปุ๊บผมก็มาล้างน้ำให้เอี่ยมแล้วก็ให้กุ้งกิน นะ นี่คือกุ้ง ก็สิ้นปีเนี้ย นกร้อง สิ้นสิ้นสิ้นปีเนี่ยสามเดือนพอดี บ่อเนี่ยนะสองสองบ่อผมผมผมจะจับสองบ่อบ่อนั้นเอาไว้จับพรุ่งนี้บ่อนั้นอ่ะอันนี้ต้องเอาบ่อนี้บ่อนี้ให้ ทำทีละบ่อเพราะว่าทั้งวันน่ะ นะ มันก็ เราเราเราต้องคัดเอามันมีใหญ่มี มีใหญ่เลยแหละใหญ่แล้วก็ คือไซส์กำลังกินเลยอ่ะเราต้องคัดเอาพวกนี้ ไซส์ไหนให้เราขายเนี่ยขายก่อนแล้วก็คัดเอา เห็นนะ โอ้โหโอ้โห ดิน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  เดี๋ยวจับให้ดู กุ้ง กุ้งผมอ่ะ นี่ นะ นี่นะ ไซส์สวย โฟกัสไหมเนี่ยกล้องเนี่ย นะ อือหือกล้องไม่โฟกัสเลย เดี๋ยวนะ ถ่ายคนเดียวลำบากหน่อยเห็นนะ กุ้ง สวยไซส์สวย ก็คือจะจับแยกขายไซส์ไหนที่มันนั่นก็จะแยกขาย ไปเนี่ยนะไซส์สวยไม่ต้องห่วง กุ้งผมอะ คือ มันมีเยอะมันมีคือมันมันมันประมาณเกือบเกือบครึ่งเลยที่สามเดือนที่เราจับขายได้ก่อนเนี่ยมันมันมีเป็นครึ่งเลยเราเสียเวลาหน่อยเดียวมันไม่ได้เสียอะไรน้ำเสียเวลาเราแค่หน่อยเดียวคือเราจับสามเดือนมาขายก่อน เอาออกมาขายก่อนแล้วก็เราก็เลี้ยงต่อไปอีกเดือนนึง เพื่อที่จะขายทั้งหมดแต่ถามว่าทำไมไม่จับสี่เดือนพร้อมกันทีเดียวเลยก็ก็ได้นะแต่เพียงแต่ ก็คือ มันจะมี มันจะมีอยู่บางบางบางกลุ่มที่ว่าจะโตไม่ทันเขาแต่ถ้าเราจับสามเดือนขายก่อนแล้วที่เหลือเลี้ยงต่ออีกเดือนนึงอันเราไซส์คือคือมันจะไซส์เดียวกันหมดอ่ะมันจะไอ้ไอ้หนึ่งเดือนที่เหลือเนี่ย มันก็จะใช้สวย แต่สมมติสมมติว่าถ้าเรา รอสี่เดือนจับขายมันก็จะมีบางกลุ่มที่โตไม่เท่าเขาอ่ะใช่ไหม นี่แหละมันที่ที่ผมเรียกว่าที่ตักมา ที่ทำไมผมถึงสามเดือนจับขายก่อนเพราะผมจะคัดที่ที่ไซส์ใหญ่อะไซส์สวยอะมาขายก่อน มันก็เป็นครึ่งอะมีเป็นครึ่งอะที่ว่าที่ว่าจับขายได้เลยตอนนี้เป็นไงก็เป็นครึ่งอยู่แล้ว มากมาบาง ถ้าเราอัดไส้เดือนดีๆนะ ไส้เดือนไข่ตุ๋นเนี่ย นะครับ ถามว่า สูตรผมเนี่ยคือมัน มัน มันเอามาใช้งานได้จริงอะผมผมกล้าพูดเลยคือประหยัดต้นทุนอาหารได้ ประหยัดน้ำ เนี่ย มันมันได้หมดอะ นะนะดูกุ้งนะ เนี่ย กุ้ง กุ้งแน่นบ่อนะไม่ใช่กุ้งหลอมแหลมกุ้งแน่นบ่อเลยแต่ผมต้อง มันจะมีใหญ่ๆเลยเนี่ย เนี่ยคือเจ้าถิ่นใต้กระเบื้องเนี่ย ก็คือเราก็ น้ำ ยังมีขี้กุ้งเพราะผมผมไม่ได้ดูดขี้กุ้งเพราะว่า ผมจะจับขายไงผมไม่ได้ดูดขี้กุ้งมาสองอาทิตย์เลยนะ โอ้โห จะจับขายก็เลยไม่ได้ดูด อื้อหือ นะ ไซส์ไซส์ ไซส์ก็ได้อยู่สวย เดี๋ยวผม ไม่ยอมโฟกัส นี่นะ ไซส์สวย ไซส์สวย น้ำขุ่นหน่อยเพราะว่ามันขี้กุ้งผมไม่ได้ดูด ผมไม่ดูดขี้กุ้ง อืม แน่นบ่อหมดอะกุ้งผมอ่ะน่ะนี่คือสามเดือนนะ นี่คือสามเดือน คือสิ้นสิ้นปีเนี้ยสามเดือนน่ะผมก็จะจับให้ลูกค้าก่อน เอาเงินมาหมุนใช้ก่อนได้ ไม่ต้องรอสี่เดือนหรอก เนี่ยผมจะมาถ่ายให้ดูว่า ผมจับกุ้งขายอ่ะเนี่ยสามเดือนเนี่ยผมจับขายก่อนรอบนึง แล้วคัดไซส์ ไซส์ไหนที่ดูแล้วมันยังกินไม่ได้อ่ะมันยังเราก็แยกเอาไว้แยกไว้แล้วก็เลี้ยงต่ออีกเดือนนึงแล้วขายทั้งหมดเลย ไม่ยาก มัน มัน มันอยู่ที่เราเอาเอา เราเอาใจใส่อะนะเรื่องพวกนี้คือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเลี้ยงขายได้อะในบ่อผ้าใบอะมันไม่ใช่ทุกคนนะนี่คือนี่ผมพูดเรื่องจริง เพราะว่ามันเลี้ยงยาก มันต้อง มันเลี้ยงยากคือ มัน มันยังไม่แพร่หลายเพราะว่าหลายคนเอาไปเลี้ยงแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนี่จะฟังจากปากที่คนเคยเลี้ยงมาก่อนที่ที่เขาก่อนมาดูผมอ่ะเขาเขาบอกเขาเคยเลี้ยงแต่โอ้เขาบอกว่าเขาไม่เหลืออะไรเลย เพราะว่า มันหลายอย่างอ่ะให้แต่อาหารเม็ดอย่างเดียวอ่ะแล้วออกซิเจนก็จัดหนักเต็มที่เลยอ่ะไม่เหลืออะไรเลย <laughs> และน้ำเปลี่ยนทุกอาทิตย์อีกโอ้ไม่เหลือแน่นอน <laughs> อันนั้นไม่มีทางเหลือ นะครับ คือเลี้ยงกุ้งสูตรผมอะ อย่างที่ผมบอก ผมใช้น้ำเก่ากลับมาเลี้ยง แล้วแล้วแล้วระหว่างที่เลี้ยงผมไม่เปลี่ยนน้ำเลยผมจะมีการดูดขี้กุ้งออก และเติมน้ำใหม่เข้าไปแค่ถังยี่สิบลิตรอะถังเล็กๆเนี่ยถังเนี้ยเนี่ยเนี่ยถังเนี้ยเนี่ยที่ผมสอนไว้เนี่ยถังเนี้ยนะเนี่ยผมจะดูดขี้กุ้งออกดูดขี้กุ้งออกเสร็จปุ๊บแล้วก็เติมน้ำไปถังนึงแค่นั้นเองเจ็ดแปดวันทำทีแค่นั้นเองครับมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเราอยู่แล้ว เนี่ยแล้วน้ำมันก็งวดมาเรื่อยๆเพราะว่าทุกครั้งที่ว่าเติมน้ำเข้าไปในถังยี่สิบลิตรอะมีเกลือทะเลจุลินทรีย์สองอย่าง จุลินทรีย์นะคือมันจุลินทรีย์ผมนะมันจะคุมน้ำหมดเลย ทำให้กุ้งสดชื่นเนี่ยน้ำเนี่ยสามรอบนะน้ำน้ำที่เอามาเลี้ยงกุ้งเนี่ยสามรอบแล้วนะ กุ้งก็สดชื่นดีหมดอ่ะกุ้งไม่มีแบบ ไม่มีตายเพราะโรคอะไรไม่มีเลย นี่ยังจับไม่หมดเลยกุ้งเล็กอ่ะยังเหลือเยอะเลยนะ ในบ่อนะยังเหลือเยอะกุ้งเล็กอะนะยังเหลือเยอะต้องเพราะว่านี่ผมผมผมขายตัวละบาทกุ้งลูกกุ้งอะนะขายขายตัวละบาท ลูกกุ้งอะ เอามีคนเอาหมดแล้วก็คือเขาไปสั่งกุ้งเซนมาเลี้ยงเขาไปสั่งกุ้งเซนมาเลี้ยงแล้วมันตายหมด ก็เลยทักคราวนี้ผมก็บอกว่าในบ่อผมมันมีลูกกุ้งอยู่ ก็ผมขายตัวละบาทแต่นี่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นะเขาก็เอาหมดเลยมันจะมีบ่อนี้บ่อนึงก็ น่าจะหลายพันตัวแต่เขาแต่เขา จะมี หลายคนในทักมาถามทักทักจะเอาก็มีหลายคนแต่ว่าให้ได้แค่คนเดียวเพราะว่าเขาเอาหมดเขา ไม่ได้แบบ จองพันตัวสองพันตัวนี่คือเขาบอกมีเท่าไหร่เขาเอาหมดตัวละบาทอะผมก็เลยให้ให้ให้ได้แค่คนเดียวนะ กุ้งกุ้งในบ่อผมเองอะนะลูกกุ้งอะ มีหลายคนที่ทักมาจะเอาอยู่แต่ได้แค่คนเดียว ได้คนเพราะเขาเอาหมดเลย เนี่ย ถ่ายมุม ให้เห็น นะ ดูดน้ำมันไม่ได้เสียอะไรเราเสียเวลาเราเราแค่ดูดน้ำมาพักไว้ดูดน้ำมาพักไว้เสร็จปุ๊บเราก็จับกุ้งแยกแค่นั้นเองเราไม่ได้เสียอะไรเราเอาน้ำเก่ากลับมาเลี้ยงเราไม่ได้เสียแบบเสียแค่เวลาเราอะ คือเอา เอาสามเดือนจับมาขายก่อนรอบนึงเนี่ย เอาเงินมาหมุนใช้ก่อนได้นะครับ ถามว่า ถามว่า มัน ผมประหยัดทุกอย่าง ที่ที่ผมเหลือที่ผมเลี้ยงที่ที่ผมเลี้ยงขายได้ประสบความสำเร็จผมประหยัดทุกอย่าง ไข่ตุ๋นผมก็ไม่ได้ไปซื้อไข่ที่ผมให้กุ้งกินนะผมไม่ได้ไปซื้อผมเลี้ยงไก่ไข่ไว้แล้วมาทำไข่ตุ๋นอาหารกุ้งก็มีอยู่แล้ว มันก็คือผมไม่ผมไม่ได้ค่อยซื้ออะไรอ่ะ ผม คือถ้าถ้าถ้าวางแผนดีๆอ่ะ มันก็อยู่ได้สบายเลยนะ ผมก็เนี่ยผมเลี้ยงไก่ไข่เอาไว้ วันหนึ่งเอาออกห้าฟองผมเลี้ยงไว้ห้าตัววันก็ออกห้าฟองเนี่ยไก่ไข่ เนี่ย ผมเลี้ยงไก่ไข่เอาไว้เนี่ย คือ ผมเลี้ยงไก่ไข่เอาไว้เอ้ยไม่ออก ให้ ไข่กันนะโอ้ วันนี้ไข่สองรอบ แต่มาเมื่อเช้าไข่หมดแล้วนะวันนี้ไข่ก็ เมื่อเช้าไข่ไปแล้ว นะไข่ก็ได้ได้ได้ผมทำได้ไข่ไปทำไข่ตุ๋นทุกวันนะเอาไว้กินเองด้วยแล้วก็ไปทำไข่ไข่ตุ๋นให้ให้กุ้งกิน นะ ผมก็เอามาเลี้ยงแค่ห้าตัวมันพออยู่แล้วอาทิตย์นึงก็แผงนึงพอดีอะ นะ เพราะบางบางตัวมันออกไข่ซ้ำนะ บางตัว พอผมบำรุงมันผมไม่ให้มันกินหัวอาหารเลยนะให้มันกินข้าวสวยสมุนไพรแล้วก็กล้วยสุกขยำให้มันกินผมไม่ให้กินหัวอาหารเพราะว่าผมไข่ผมมากินเอง คือในอาหารนะมันมีสารเร่งโตอยู่ผมไม่อยากไปให้พอเรามากินเองมันสุขภาพเราด้วยอ่ะ ไข่ นะ ผมประหยัดทุกคือมันเหลือเพราะผมประหยัดหมดอ่ะผมประหยัด คือผมลดต้นทุนทุกอย่างเลยที่ที่ผมเลี้ยงกุ้งอยู่อ่ะ มัน มันมันเลยเหลือแต่ถ้าเราไปซื้อเน้น เน้นซื้ออย่างเดียวอ่ะมันก็จะ มันก็จะเหลือน้อยทำไปมันก็จะท้อ ผมเห็นบางคนก็จัดใหญ่เลยอะบ่อหนึ่งใช้ออกโอ้โหอลังการเลย มันก็จะไม่เหลืออะไร อย่างบ่อเนี้ยผมก็ใช้ออกตัวเล็กอย่างที่ผมดูย้อนดูในคลิปเอาตัวผมใช้ออกซิเจนตัวเล็กคุมสองบ่อเลยนะบ่อนี้แล้วก็บ่อนี้ด้วยนะ ออกซิเจนตัวเล็กผมอะนะ คุมสองบ่อบ่อนี้แล้วก็บ่อนี้ออกซิเจนน่ะน่ะตัวเล็กน่ะ ออกซิเจนตัวเล็กๆน่ะตัวเนี้ย มันกินไฟน้อยเนี่ย ฝ่ามือผมยังใหญ่กว่าเลยออกซิเจนตัวเล็ก เนี่ย คือเราต้องประหยัดเราต้องประหยัดหมดอะพวกเนี้ย เราถึงจะเหลือเราถึงจะ ทำแล้วมันถึงจะ มีกำลังใจหน่อย <laughs> มันทำแล้วมันเหลือ นะ นะครับ เดี๋ยวฝากไว้คือ อี พี หน้าผมจะมาพูดถึงเนี่ยถึงที่บอกว่าสามเดือนผมจับกุ้งขายรอบนึงนี่นะ สามเดือน คือเลี้ยงสี่เดือนแหละแต่ว่าสามเดือนผมจะจับขายก่อนรอบนึง นะครับ มันประหยัดต้นทุนอาหารได้นะ ประหยัดน้ำประหยัดต้นทุนอาหาร ทุกอย่างประหยัดหมดผมต้องเซฟหมดไม่งั้นมันจะไม่เหลือ มันเหลือแต่มันเหลือน้อยอะเราไปเล่นใหญ่กับมันมันก็จะเหลือน้อย นะครับ มันสามารถเลี้ยงชีพได้เลยถ้า ถ้าเราประหยัดต้นทุนอาหาร ประหยัดต้นทุนน้ำ ประหยัดค่าไฟ คือมันเลี้ยงชีพเราได้เลยอ่ะ เราอยู่กับบ้านได้เลยนะ คืออย่างผมสอนไปหลายคลิปแล้ว มันไม่ใช่ว่าจะรอกุ้งใหญ่ขายอย่างเดียว กุ้งเล็กเราก็สามารถเอามาขายได้ด้วย เอาไปรับเขามาขายหรืออย่างเงี้ย ผมเคยสอนไปแล้วอันนั้นนะ เดี๋ยวมันไม่พูดเพราะว่ามันจะยาวไปคลิปเนี่ยนะ เลี้ยงกุ้งใหญ่ได้กำไรกุ้งเล็กด้วย ลูกกุ้งด้วย ขายตัวละบาท เฉพาะสองบ่อเนี่ย สองบ่อนี้นะ ไม่รวมกุ้งใหญ่นะ ผมต้องมีเงินอยู่ จะต้องได้ประมาณสี่พัน สี่พันนะ ผมคำนวณไว้คร่าวๆ อาจ อาจจะเกินด้วย คือเฉพาะลูกกุ้งอ่ะ ที่ไม่รวมกุ้งใหญ่นะ ผมจะได้เงินสี่พันอ่ะ สามเนี่ย คืออันนี้คือยังไม่รวมกุ้งใหญ่ เพราะกุ้งใหญ่ผมยังไม่นับว่าได้กิโล คือตัวเนี้ยผม ผมได้เงินสี่พันจากลูกกุ้งละ ตัวละบาทละ นั่นแหละ คนที่ คนที่เลี้ยงอยู่ แล้วก็กำลังจะเลี้ยง ก็คือศึกษาไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ ศึกษาไปทำความเข้าใจกับมันก่อน แล้วค่อยลงมือเลี้ยง ค่อย ค่อยลงทุนนะ เพราะว่าอันเนี้ยคือเลี้ยงกุ้งมันต้องลงทุน มัน มัน มันต้องควักเงินก่อนอะ เลี้ยงกุ้งอันนี้ อันนี้สำคัญเลย ต้องควักเงินลงทุนก่อน เพราะว่ามันบ่อไง เราลงทุนบ่ออะ พอบ่อมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายผ้าใบ ขุดบ่อมาก ปั๊มอะไรเงี้ย มันค่าใช้จ่ายมันหมดอะ ถ้าเราไม่ขุดดินเราก็ทำเป็นโครง โครงเอา โครงอย่างเงี้ย เนี่ย โครงบ่อเนี่ย เนี่ย โครงบ่อ มีทั้งโครงบ่อ ทั้งผ้าใบ ออกซิเจน ปั๊มดูด คือทุกอย่างมัน มันต้องลงทุนก่อน นี่แหละที่ผมบอกคือศึกษาดีๆก่อน ศึกษาก่อนแล้วค่อยลงทุนนะครับ ถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรก็ทักมาถามผมในเพจได้ครับ ในเพจนะ ชื่อเพจผมก็ชื่อเดียวกับในช่องนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมพักก่อนพอดี พักพอดีจับกุ้งก็มา มาพักถ่ายคลิปให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะพักก่อน เดี๋ยวจะคัด เพราะมันต้องเอาเลย รอบนี้จะนาน ผมทำวันละบ่ออ่ะ เพราะว่ามันต้องรอบรอบเนี้ยจะต้องนาน เพราะผมจะ เพราะมันมีกุ้ง ลูกกุ้งด้วยอ่ะ ต้องเอาลูกกุ้ง แยกลูกกุ้งขายด้วยนะ ลูกกุ้ง นะฝากไว้นะครับ ใครที่คิดคืออยากจะเลี้ยงกุ้งอยู่ มีความคิดหรือเลี้ยงอยู่เนี่ย คือมันต้องประหยัดทุกอย่างนะ ประหยัดต้นทุนอาหารน่ะ มันอาหารน่ะสำคัญเลย เพราะว่าเราต้องประหยัดทุกอย่างนะครับ ขนาดผมเลี้ยงประหยัดอ่ะ มัน มันก็ยังโตเลยเนี่ยนะ โตดีด้วย เห็นไหม นี่เลี้ยงแบบประหยัดนะ ผมไข่ผมก็มีเอง ผมเพาะไข่เอง เพาะไส้เดือนเองนะครับ ที่เพาะเองไม่ได้คืออาหารกุ้งที่เป็นเม็ดเนี่ยเพาะทำผมทำเองไม่ได้ เพาะเองไม่ได้ แต่ก็อนาคตก็เดี๋ยวว่าจะลองเหมือนกัน เพราะว่ามันคงไม่ยากเกินนะ ผมว่านะ แต่ผมก็เพราะว่า มันคงไม่ยากแต่ผมมันมันต้องลองไปเรื่อยต้องเพราะอาหารกุ้งเนี่ยมัน มันต้องใช้เครื่องหน่อยที่เครื่องอัดเม็ดอะนะ อนาคตก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง คือเราต้องประหยัดทุกอย่างอ่ะเราถึงจะเหลือเยอะอ่ะพวกเนี้ยมันอยู่ได้ถ้าเราเรามันอยู่ในบ้านเราเราทำที่บ้านเรา ลูกค้าวิ่งมาหาเราเนี่ย มันเหมาะมากในยุค ยุคแบบโควิดแบบเนี้ยมันเหมาะมากที่เราไม่ต้องออกไป ออกไปแบบ ไปเผชิญอ่ะ จะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้เราอยู่กับบ้านแล้วเราก็ save ตัวเองลูกค้ามาหาเราเรา save ตัวเองเอานะครับ เห็นนะฝากไว้นะครับ ครับ เกษตรข้างบ้านนะเนี่ยเกษตรข้างบ้านข้างบ้านจริงๆคือทำ ไม่ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงกุ้งก็ได้เลี้ยงอะไรก็ได้ที่มันเป็นคือมันหาเงินได้ที่ข้างบ้านเราอ่ะนี่แหละ นะครับ โอเคนะครับแค่นี้นะ